มาค่ะ มากินขนมจีนนำกันค่ะ น้ำจีนตีนไก่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องเมยา Channel นะคะ จากที่ห่างหายไปนานนะคะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่เด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดน้ำยาตีนไก่นะคะ เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำยาที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ราดลงไปเลยนะคะ นี่ทุกคน เบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ น่ากินไหม นี่จ้า มาจ้ะ แซ่บๆ กันเด้อค่ะ จากที่เฮาบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วเนาะ พี่น้อง มาค่ะ ไมค์เฮายังใช้ได้บ่เนี่ย อ๋อ ไมค์เฮายังใช้ได้อยู่เนาะ มา จัดไปค่ะ ขออนุญาตใส่ช้อนนะคะ โอ้โห ทุกคนดูสินี่ เบิ่งนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่นะ เดี๋ยวเด็ดผักโรยนิดนึงนะคะ นี่ผักค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บก็คือคนเฮ็ดนี่แหละค่ะ มาค่ะ จัดไปเลยค่ะ มาค่ะ มากินขนมจีนนำกันค่ะ น้ำจีนตีนไก่เด้อจ้ะ อร่อย แซ่บพี่น้อง ผักชี ขนมจีนแล่นลงคอ มาค่ะ กินใหม่ ผัก <coughs> ขออนุญาตขออภัยค่ะทุกคน มันสมัคร มา อร่อย ลูกชิ้น ชิ้นปลาจ้ะ อร่อย นานแล้วไม่ได้ทำกินนะ ทุกคนดูนี่ แซ่บ ผักแกล้มเฮาก็มีบักเขือ ผักชีไทย ผักอีตู่ ผักชีลาว บักถั่วจ้ะ โอ้ ตีนไก่ ตีนไก่ยั่วๆ ลูกชิ้น เลือดไก่ ผักนี่ลดความดันนะคะ กินได้ยิ่งดีนะคะ ลดความดันนะคะ คนญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเอาไปยำ หาซื้อยากนะทุกคน รถวิ่งผ่านค่ะ อร่อย มาลูดตีนกันทุกคน ตีนไก่ ทุกคนค่ะ ใกล้จะหมดละ จั่งใดก็ขอฝากติดตามคลิปนั้นเด้อจ้า จากช่องแม่ยา Channel นะคะ มื้อนี้ก็ทำน้ำยาตีนไก่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า คนใดที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่แบบอยู่เป็นหมู่กันเนาะ กะบ่มีหยังหลายค่ะ ก็ทำกับข้าวแล้วก็กินให้ดูนะคะ ก็เป็นอาหารบ้านๆ เฮาที่เฮาชอบนี่ล่ะค่ะ ก็ผู้ใดมีหยังแนะนำหรือว่าติก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย